สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ มื้อนี้ก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับธนาคารธกสก็ได้มีโครงการดีๆนะคะ ก็คือโครงการประกันภัยโคเนื้อโดยธนาคารธกสบรรเทาความเสียหายของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ผู้ที่เลี้ยงโคเนื้อนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการเจ็บป่วยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าตายนะคะก็สิได้เงิน สามหมื่น บาทต่อตัวนะคะ มาฟังรายละเอียดนำกันเลยนะคะ สำหรับการเลี้ยงโคเนื้อนะคะ ถือเป็นอีกอาชีพหนึ่งของเกษตรกรไทยที่ได้รับความนิยมเป็นจำนวนหลายนะคะ เนื่องจากได้รับผลตอบแทนที่ดี รวมทั้งวิธีการเลี้ยงนะคะ ก็คือสอดคล้องกับวิถีชีวิตท้องถิ่นนะคะ โดยล่าสุดธนาคารธกสก็ได้เปิดโครงการประกันภัยโคเนื้อเพื่อลดความเสี่ยงจากการตายของโคเนื้อที่เจ็บป่วยหรือว่าอุบัติเหตุนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนเกษตรกรนำนะคะ โดยที่นายอภิรมย์นะคะ สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารธกสก็ได้ระบุรายละเอียดว่า ตามที่ธกสนะคะและก็กรมปศุสัตว์ได้มีนโยบายในการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ก็ซึ่งได้แก่โคเนื้อกระบือ แพะเนื้อ และก็ไก่พื้นเมืองนะคะ รวมถึงกิจการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถภาคปศุสัตว์ไทยและก็ซอยฟื้นฟูอาชีพให้กับเกษตรกรนำค่ะ และการสนับสนุนการจัดการด้านตลาด ผลิตผลการเกษตรที่เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์เพื่อสร้างอาชีพ ทางเลือกใหม่โดยการปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่บ่เหมาะสมมาเลี้ยงเลี้ยงสัตว์นะคะสำหรับจำหน่ายทั้งในและก็ต่างประเทศนำและก็เพื่อสร้างระบบภูมิคุ้มกันและก็ส่งเสริมให้เกษตรกรมีการจัดการความเสี่ยงด้านการผลิตนำนะคะ ซึ่งทางธกส ก็ได้มีโครงการประกันภัยโคเนื้อนะคะ เพื่อซอยบรรเทาความเดือดร้อนหรือว่าความเสียหายของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงโคเนื้อก็คือเนื่องมาจากการตายของโคเนื้อที่เจ็บป่วยหรือว่าอุบัติเหตุนะคะก็ให้พยุงตัวได้และก็มีทุนเหลือพอเพียงต่อการเริ่มต้นใหม่ในอัตราค่าเบี้ยประกันภัยนะคะ ตัวละ สี่ร้อย บาท อันนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มและก็อากรแล้วนะคะ สำหรับเงื่อนไขของผู้เอาประกันภัยนะคะ ต้องเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อและก็ได้มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมปศุสัตว์นะคะ ด้านโคเนื้อที่ขอเอาประกันภัยต้องมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์บ่มีความพิการนะคะ ซึ่งมีผลกับสุขภาวะนะคะ และก็บ่เป็นโรคเรื้อรังนะคะบ่อยู่ระหว่างการรักษาพยาบาล แต่ว่ามีอายุบ่เกิน สามสิบหก เดือนนะคะ ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์ และก็มีการทำเครื่องหมายประจำตัวสัตว์นะคะ ก็คือ เอ็น ไอ ดี คือการเขียนที่ใบหูนะคะ ส่วน อาร์ เอฟ ไอ ดี นี่ก็คือการฝังชิปที่ใบหูนะคะ และก็มีการบันทึกประวัติถ่ายพยาธิฉีดวัคซีนนะคะ ป้องกันโรคปากเท้าเปื่อย โรคข้อบวม มาแล้วบ่เกินหนึ่งเดือน นับตั้งแต่วันที่ขอเอาประกันภัยนะคะ โดยเกษตรกรผู้เอาประกันภัยจะต้องแสดงเอกสารยืนยันตัวตนของโคเนื้อระยะเวลารอคอยก็คือ สามสิบ มื้อนะคะ นับจากมื้อที่เอาประกันภัยมีผลบังคับนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ หรือว่าผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดต่อนะคะ หรือว่าเอาประกันภัยโคเนื้อได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปที่ทางธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ หรือจะสอบถามรายละเอียดที่สาขาก็ได้นะ ก็คือธกสสาขาทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ สามารถสอบถามได้ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ